สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Live Life Plus สำหรับ EP นี้นะคะสำคัญมากๆสำหรับใครที่กำลังพบปัญหานอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ ผิวไม่กระจ่างใสนะคะสำหรับ EP นี้เราจะมีคำตอบกันค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนถ้าเลื่อนในโซเชียลมีเดียก็จะเห็นว่าเซเลบดารานะคะเขาจะมา drip กัน แต่เอ๊ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า drip คืออะไร แล้วมันเหมาะสมกับใคร แล้วมันคุ้มค่าไหมสำหรับ EP นี้นะคะ มีคำตอบตามกันมาเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่พยาบาลคนสวยของเราแล้ว สวัสดีค่ะพี่เพิร์น
สวัสดีค่ะน้องกรณ์แล้วก็สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ เพลินนะคะผู้จัดการแผนกเวชศาสตร์ป้องกันภณาโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะ
วันนี้นะคะ หนูเห็นตามที่ได้บอกกับพี่ๆเพื่อนๆมา ก็คือช่วงนี้จะเห็นดาราดริปวิตามินกันเยอะมาก แต่ก็คือไม่รู้ว่าดริปคืออะไรแล้วมันดียังไงเหมาะกับใครค่ะ วันนี้รบกวนพี่เพิร์นช่วยแนะนำให้ด้วยค่ะ
ค่ะดริปวิตามินนะคะที่จริงดริปวิตามินเนี่ยก็คือการให้วิตามินทางหลอดเลือดค่ะถามว่าเหมาะกับใครใช่ไหมคะที่จริงทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาปรึกษาดริปวิตามินที่เราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงค่ะที่มีอายุมากกว่า
อืม
15 ปีขึ้นไปนะคะไม่จำเป็นต้องมีอาการใดๆเลยที่เข้ามารับบริการที่เราค่ะกลุ่มไหนเยอะที่สุดนะคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะกลุ่มแรกค่ะจะเป็นคนไข้ในกลุ่มของคนไข้วัยทำงานค่ะที่มีภาวะเครียดค่ะส่งผลให้นอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะหรือว่ามีภาวะอ่อนเพลียเนี่ยกลุ่มนี้ก็มาค่อนข้างเยอะเลยค่ะน้องกรณ์
อืม อืม อืม
กลุ่มที่2ค่ะจะเป็นคนไข้ในกลุ่มที่ต้องการที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะอย่างเช่นในช่วงที่โควิด -19 ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คนไข้ค่อนข้างที่จะสนใจเข้ามาดริปวิตามินค่อนข้างเยอะเลยค่ะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นคนไข้ในกลุ่มที่โรคภูมิแพ้ต่างๆค่ะก็
อืม
feedback ที่กลับมาก็หลังดริปวิตามินอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะบอกว่าอาการภูมิแพ้ค่ะที่มีเนี่ยอาการดีขึ้นอย่างมากนะคะแล้วก็กลุ่มที่3ค่ะจะเป็นคนไข้ในกลุ่มที่ต้องการดูแลในเรื่องของผิวพรรณค่ะน้องกรณ์
อืม อืมดริปวิตามินนี่มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ แล้วถ้าแบบนี้เนี่ยความถี่ในการดริปถี่มากขนาดไหนอะคะ
ค่ะความถี่ที่จริงแล้วต้องขึ้นอยู่กับภาวะสุขภาพของแต่ละบุคคลนะคะซึ่งตรงนี้คุณหมอจะเป็นคนพิจารณาให้ค่ะน้องกรณ์เพราะว่าคนไข้ทุกคนเนี่ยเราจะผ่านคุณหมอทุกคนนะคะคุณหมอจะเป็นคนพิจารณาให้แล้วก็ถามว่าความถี่มากที่สุดนะคะที่เคยดิบมาก็จะเป็น1อาทิตย์ต่อ1 ครั้งค่ะน้องกรณ์
อืม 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 อืมแล้วถ้าแบบนี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอะคะ
ค่ะในส่วนของขั้นตอนการเตรียมตัวนะคะน้องกรณ์ค่ะไม่ต้องงดน้ำไม่ต้องงดอาหารค่ะ
อืม อย่างนี้เนี่ยดริปวิตามินนะคะมีกี่สูตรเหรอคะตอนนี้
ค่ะตอนนี้นะคะสูตรดริปวิตามินที่เราค่ะมีด้วยกัน2สูตรด้วยกันนะคะน้องกรณ์ส่วนของส่วนผสมค่ะในวิตามินที่เราดริปให้กับผู้บริการนะคะตัวแรกจะเป็นตัววิตามินซีค่ะถามว่าตัววิตามินซีมีประโยชน์อย่างไรนะคะตัววิตามินซีเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างเซลล์นะคะช่วยให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นเรียบเนียนมากขึ้นค่ะรวมถึงกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะตัวต่อไปจะเป็นในส่วนของวิตามิน
อืม อืม อืม
B ค่ะ
อืม
ตัววิตามิน B เนี่ยจะเน้นในเรื่องของระบบประสาทนะคะแล้วก็สมองค่ะช่วย boost การทำงานของสมองให้ดียิ่งขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะทำให้การนอนหลับเนี่ยดียิ่งขึ้นค่ะผลิตในส่วนของเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะลดอาการอ่อนเพลียค่ะจากภาวะโลหิตจางได้ค่ะและตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นตัวอะซิทิลซิสเตอีนค่ะหรือว่าที่เราเรียกกันว่า NAC นะคะตัวนี้จะเป็นตัวสาร antioxidant ค่ะหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะ
โอ้ยเห็นแบบนี้นี่มีวิตามินหลายตัวมากเลยนะคะพี่เพลิร์นแล้วถ้าแบบนี้เนี่ยมันคุ้มค่าไหมคะต่อการดริปอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ค่ะ ถามว่าคุ้มค่าไหมตัวเพื่อนเองมองว่าคุ้มค่านะคะน้องกรณ์เพราะว่าสมัยนี้ก็คือคนเราเนี่ยก็มีการที่จะทานวิตามินอยู่แล้วนะคะการดริปก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ดีค่ะซึ่งตัวนี้ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของสารตกค้างเลยนะคะก็วิตามินของเราเนี่ยสามารถที่จะขับถ่ายไปทางปัสสาวะได้นะคะทานน้ำเยอะๆแล้วก็ขับถ่ายไปได้เลยนะคะไม่มีสารตกค้างอย่างแน่นอนค่ะปลอดภัยนะคะแล้วก็ไม่มี
อืม
long term problem แน่นอนค่ะ
อืมมาถึงตอนนี้แล้วนะคะเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่อาจจะสนใจค่ะพี่เพลิร์นถ้าหากอยากจะมาดริปวิตามินที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์เนี่ยจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างอะคะ
ค่ะในส่วนของขั้นตอนนะคะที่จะเข้ามารับการดริปวิตามินที่แผนกของเรานะคะก็เริ่มจากการทำนัดหมายค่ะน้องกรณ์สามารถทำนัดหมายโดยการที่โทรมาเข้าที่แผนกเวชศาสตร์ป้องกันพนาโดยตรงหรือว่าจะผ่านทางเพจก็ได้นะคะขั้นตอนที่2ค่ะจะเป็นขั้นตอนก่อนวันนัดหมายค่ะ1วันนะคะจะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลของเราค่ะโทรเตือนแจ้งนัดหมายนะคะในวันแล้วก็เวลาที่คุณหมอออกตรวจค่ะขั้นตอนที่3ค่ะในวันที่ถึงวันนัดหมายค่ะคนไข้เนี่ยสามารถขึ้นมาติดต่อที่แผนกเวชศาสตร์ป้องกันพนาได้เลยค่ะเพราะว่าทางแผนกของเราค่ะจะมีการเปิดประวัตินะคะรอคนไข้ไว้เลยค่ะไม่ต้องเสียเวลาไปลงทะเบียนเปิดประวัตินะคะหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการเข้าพบแพทย์ค่ะเพราะว่าทุกคนที่เข้ามาปรึกษาดริปวิตามินที่เราค่ะเราจะให้มีการพบแพทย์ทุกเคสนะคะเพื่อคุณหมอเนี่ยจะได้มีการซักประวัติอย่างละเอียดนะคะแล้วก็มีการตรวจร่างกายด้วยค่ะรวมถึงการให้คำแนะนำให้คำปรึกษาในเรื่องของวิตามินนะคะเฉพาะบุคคลได้ค่ะหลังจากนั้นเมื่อคุณหมอมีออเดอร์นะคะให้
อืม อืม
ดริปวิตามินได้ค่ะ ก็จะสู่ขั้นตอนของการดริปวิตามินแล้วค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการเปิดเส้นเนาะซึ่งมันก็เหมือนกับการที่เราให้น้ำเกลือค่ะ
อืม
แต่ว่าขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะ ง่ายมากๆกว่านั้น เพราะว่าใช้เวลาแค่เพียงแค่ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
อืม
หลังจากเปิดเส้นไป แล้วเราก็จะมีการดริปวิตามินเนี่ยผ่านทางเครื่องแบคเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องที่กำหนดค่ะ
อืม
อัตราการไหลของเกลือนะคะ ซึ่งไม่ต้องกังวลเลยว่าจะได้น้ำเกลือที่มากเกินไปในอัตราที่เร็วเกินไปด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ระหว่างที่ทำการดริปวิตามินนะคะ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยคนไข้ก็สามารถที่จะนอนหลับพักผ่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าในห้องดริปวิตามินของเราอะค่ะ ก็จะมีเตียงที่สำหรับไว้ใช้นอนได้ค่ะ แล้วก็จะมีออดนะคะสำหรับกดเรียกเจ้าหน้าที่ตลอดเวลาค่ะ ตรงนี้เจ้าหน้าที่ของเราอะค่ะ ก็จะมีการเดินเข้ามาดูคนไข้เป็นระยะระยะอยู่แล้วค่ะ
อืมแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะทั้งได้เสริมสวยแล้วก็ได้แบบพักผ่อนไปในตัวด้วย
ใช่คุ้มมากๆค่ะน้องกรณ์
ค่ะพี่เพร์ลหนูนี่อยากจองบ้างเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรให้กับผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ค่ะน้องกรณ์สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจที่จะเข้ามาดริปวิตามินที่เรานะคะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2,200 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถโทรเข้ามาทำนัดหมายผ่านที่อยู่ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
โอ้ยพี่เพลิร์นราคาดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวหนูจะต้องขอไปจองบ้างแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่เพลิร์นมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
สำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะที่ชมอยู่ตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราผลิตคอนเทนต์ดีๆกันด้วยนะคะ พบกันใหม่กับ EP หน้านะคะกับรายการ Live Life Plus บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ